แล้วดูคุณดีมเขากระดึบสวนทาง
อะไรอะน้ำมะนาวยี่สิบอุ้ยคุณคุณอ้อคุณไม่ธรรมดาเนี่ยคุณจ้างสาวเชียร์น้ำมะนาวมาด้วยอะ
ใช่
นี่โปรโมทไม่ดีเหรอดูท่า
ร้านข้าง ร้านข้างๆทำไมเขามาเปิดแย่งลูกค้าเราล่ะ
เขาขายโอมากาเสะไม่เป็นไรมึงไม่เหมือนกันของมึง
ต้องทุบไหม เอาไอ้สัตว์แล้วกูกูเป็นห้าบาทเหรอ
ของมึงซูชิห้าบาท
แย่มาก
ใช่ ว่าไงหนุ่มน้อยสนใจไหมซูชิห้าบาทจ้า
แล้วร้านไก่ย่างตรงไหน
เลือกได้เลยทุกหน้าห้าบาทหมดเลยนะคะ มาแล้วมาแล้วขายแบบว่าไม่เอากำไรเลยนะคะเนี่ย
สั่งได้นะคะข้าวน้อยหน้าน้อยได้นะคะ
ไม่เอาข้าวเอาแต่หน้าก็สั่งได้นะคะทำได้ทุกอย่าง
มีกันนิดนึง อย่าเรียกซูชิเลยค่ะเรียกแดกหน้าซูชิเถอะค่ะ
<laughs> มาแล้วไปชอ แฮมเบอร์เกอร์ยี่สิบบาทไป แฮมเบอร์เกอร์ยี่สิบบาทค่ะ มามามาอะไรยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะขนมปังเกรดดีค่ะปลาสวายก็กิน
กูเพิ่งบอกเขาไปอันละห้าสิบ ไอ้เวรนี่มาตัดราคากู
<laughs> ปลาสวายกินได้ <laughs> เจ๊เจ๊อย่าพูดอย่างนั้นดิ
มึงดูด้วยถ้าขนมปังขึ้นมากูขายยี่สิบ
คุณอ้อคะน้ำมะนาวยี่สิบโอเคไหมยี่สิบแปด
ยี่ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมโอเคเหมือนว่าสาวเชียร์คนนั้นจะหายไปแล้วหนูมารับหน้าที่แทนนะคะ
หนูให้พี่หนูเก็บเอง พิมพ์ดีๆนะจ๊ะหนู
เขาอาจจะแต่งตัวว่าบิวไปนิดนึงนะคะ เอาแหละกลับมาแล้วพิซซ่ายี่สิบห้าบาทค่ะถาดละยี่สิบห้านะไม่ใช่ชิ้น
แพงกว่าเบอร์เกอร์ห้าบาท โอ้ยกูรวยวันไหนวะราคาเนี้ย
<laughs> หนุ่มเสื้อแดงคนนี้ล้อหล่อ แต่เขาคุยกับสาวคนสวยคนนี้อยู่
มึงกลับมาทำงานก่อนมึงกลับมาทำงานก่อน
อ๋ออ๋ออืมอ่ามาแล้วค่ะ
<laughs> กลับมาทำงานก่อนมึงอะ
<laughs> มีคนมาซื้อแล้วนี่ไงน่ากินน่ะซีฟู้ดฮะขายเรียกกูบอกแล้วกูเชียร์ขายได้แน่นอนราคานี้
<laughs> ถ้าไม่เอาไม้ลดได้ไหมครับ
ถ้าไม่เอาไม้ลดได้ไหมครับ <laughs> ไม่ชอสู้สู้ เอาแต่ไม้จะถูกกว่านะคะ <laughs> เอาแต่ไม้จะถูกกว่านะคะ